สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเลขพลิกชีวิตนะคะ กับเรื่องราวของตัวเลขค่ะที่จะมีผลต่อเรื่องราวของชีวิตคุณเช่นเดียวกันนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือพลิกได้หรือไม่นะคะแล้ววันนี้คุณผู้ชมคะออยนะคะไม่ได้มาเพียงแค่คนเดียวค่ะ มีอีกสองท่านนะคะ ที่จะเป็นผู้ที่มาบอกถึงเรื่องราวของตัวเลขนี่แหละค่ะ ว่ามีผลต่อคุณอย่างไรกันบ้างนะคะ นั่นก็คืออาจารย์นิติกฤตนั่นเองนะคะและอีกหนึ่งคนค่ะ คือพี่ยูนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสองท่านเลยค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีอาจารย์ครับ
อืม
ดีครับ
วันนี้อบอุ่นนะคะอยู่กับแบบสามคนต้องบอกว่าอันนี้คือแบบเต็มรูปแบบกับอาจารย์นิติกฤตเลย
ใช่ใช่ตั้ง ครั้งแรก
ที่เป็นแบบเต็มๆสำหรับเรื่องราวของศาสตร์ตัวเลขอืม
เลขพลิกชีวิต พี่มาทำไมเนี่ย
พี่มาพี่ต้องมาอยู่กับเราเพื่อจะได้บอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจากตัวเลขอย่างไรบ้างอะไรอย่างนี้
ฮะ แน่นอนเจอผมทุกวันนี้ ทุกวันทุกวันอังคาร
ทุกวันอังคารสิคะ
สองทุ่ม
อ่า
ครับผมช่องซุปเปอร์บันเทิงนี่แหละนะครับ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็กูรูของเราเรื่องของตัวเลขเนี่ยก็ต้องเป็น
อ่า ครับ
อาจารย์ของเราเลยอาจารย์นิติกฤต
ย้ายเวลามาเขาจะรู้จักผมไหม
รู้จักต้องต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ
รู้จักครับ
คือแฟนเก่าของส้มบันเทิงเนี่ยติดใจอาจารย์อยู่แล้วล่ะกับเรื่องของตัวเลขแต่คราวนี้ล่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะรู้ว่าตัวเลขเนี่ยมีผลต่อชีวิตของคุณอย่างไรยังไงบ้างเนี่ยได้เจออาจารย์เต็มๆหนึ่งชั่วโมงเต็มๆตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปนั่นแหละ
อ่า ครับ ใช่ อือฮึ
นะคะ กับช่องของเราช่องนี้ที่นี่แล้วก็เวลานี้ด้วย
ครับผม
อืมอ่ะพูดถึงรายการก่อนละกันนะคะเผื่อว่าใครเนี่ยเพิ่งจะกดช่องแล้วมาเจอเราใช่ไหมคะอ่ะรายการเราพูดถึงว่าเป็นตัวเลขเปลี่ยนชีวิตเป็นตัวเลขพลิกชีวิต
อ่ะ ถามมา ครับ พลิกชีวิตเลขเนี่ยมันพลิกชีวิตได้
เราจะมาเจออะไรกันบ้างในรายการของเราอ่ะ
ครับ
หนึ่งก็คือเรื่องของศาสตร์ตัวเลข
เบสิกก่อน
อืม
ในเบรกแรกก็เป็นศาสตร์ตัวเลข
ซึ่งอาจารย์จะเป็นคนมาบอกใช่ไหมคะว่า
เอ่อเราก็ยกตัวเลขขึ้นมา
ตัวเลขเป็น
ครับ
อืม
อธิบายเป็นความรู้เพราะว่า ทุกคนเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับคือ เอ่อเบอร์มือถือก็จะมีเลขตั้งแต่ศูนย์
ค่ะ
ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้า
ค่ะ
นะครับหรือว่าศูนย์ถึงเก้าเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
มันจะร้อยเรียง พลังงานแล้วก็ส่งผลต่อชีวิตของคนแต่ละคนอยู่แล้ว
ครับ
อืม
พอเรายกขึ้นมาปุ๊บมันก็ต้องมีคนที่ใช้เลขนี้ นะครับแล้วได้ความรู้
อ่า
ถ้าเลขไม่ดีก็จะบอกวิธีเปลี่ยนด้วย
อ
อือหื
พลิ่
า
อ
กชีวิตตรงนี้แหละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละ
อ่า
มันพลิกตรงนี้แหละแล้วบอกว่าหลายๆท่านที่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราเริ่มรู้สึกว่าอยากจะศึกษาเรื่องของตัวเลขเนี่ย
ครับ
จะได้ฟังอาจารย์นิติกฤตนะคะบอกแบบตรงๆเลยว่าแต่ละคู่เนี่ยมีผลอย่างไรต่อชีวิตของเรากันบ้างนะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่วงเนี่ยใครที่เจอปัญหา
แน่นอนเลย แน่นอนเลยครับน้องออย
แน่นอน
เอส เอ็ม เอส มาก่อน
มาตั้งแต่ตอนนี้เลย
อ่ะ ตอนนี้เลยนะครับ สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์บอก
ใช่เริ่มส่งมาเลยเดี๋ยวรอให้อาจารย์ดูในช่วงที่สอง
ทะเบียนรถก็ได้ ทะเบียนรถนะครับ
อืม
อ่า เลขเบอร์โทรศัพท์ ขอเจ็ดตัวหลัง
ค่ะ
อ่า ส่วนสามตัวหน้าไม่เอา
มันต้องบอกไหมคะว่าอาจารย์ชายหญิง
ชายหญิงด้วยบอกเพศ
แล้วยังไงต่อ
ควรจะบอก
อ่ะ
อ่าบอกเพศด้วย
เพศอาชีพ
อาชีพนี่เนี่ยน่ะที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยครับ
อืม อ่านี่คือตัวอย่างโอ้นี่คือมาถึงก็มาเลย
อ่านี่
น่าแน่นอน
ไม่ใช่ตัวอย่างนะจริงจริงๆนี่คือแฟนรายการอาจารย์มาแล้วนะคะ
ฮะ
ครับผม
ครับผม
แต่เดี๋ยวจะเดี๋ยวค่อยดูใช่ไหม
อ๋อโอเคอ่ะอย่างนี้โอเคฮะ
บอกชื่อเพศอาชีพเบอร์โทรเจ็ดตัวท้ายนะครับหรือเลขทะเบียนรถก็ได้
อ่า แสดงว่าคนเนี้ย
แล้วก็มีคำถามอะไรก็ถามมานะครับ
อาจต้องอยากรู้ว่าขายอาหารตามสั่งดีไหมเนี่ยแน่ๆเลยอาจารย์สงสัย อารมณ์นี้คืออาจจะบอกมาว่าต้องการถามอะไรถูกไหมคะ
ครับผมครับ
อ่ะแล้วทีนี้ช่วงต่อไป
ต้องต้องบอกด้วยนะว่า
ครับ
ไอ พี เอ็ม นี่คือเขาดูจากไหน
ดูจากไหนอ่าก็ได
กติกาคือ้แบบนี้
กติกาเรานี่
บางคนบอกว่าดูจากทีวีก็
ฮะ อ่ะ
เฮ้ย
มี
เฮ้ยอาจารย์ทำไมรู้กติกามากกว่าผมเนี่ย
<laughs> ดูอันไม่คืออันเนี้ยรับรองว่าเป็นแฟนประจำเพราะว่าบอกช่องทางว่ารับชมจากไหน
ครับผม
อ่านะคะ
อ่ะรับชมจากไหนว่ากันมา
จากทีวีคิดจะบอกแล้วไง
คือคือคืออย่างเงี้ยถ้าไม่บอกเนี่ย
ครับ
ตอนที่ทำกับพี่จีนเนี่ยก็คือเราไม่ดูให้
อ๋อ
เราจะได้เช็คไงว่าคุณ
โอ้โห
อันนี้มันคือกฎจากรายการที่เราไป
ดูจากไหน
afternoon มาถูกไหมอาจารย์
อื
คุณดู
อ่
ม
จากจานไหนคุณก็
า
ครับ
ใส่มา
อืม
อืมนะคะ
อ่าดูจากจานไหนจานข้าวก็ได้
อ่ะ จัดข้าวตรงนี้ให้พี่ดูได้เนี่ย
ถ้าดูใครดูใครดูผ่านเน็ตในหน้า
หน้าเว็บ
เว็บ Manager นะครับก็บอกด้วย
ก็บอกได้ว่าเว็บก็ได้บอกว่าแค่ว่าเว็บก็พออะไรอย่างนี้
เต็กชั่นบันเทิงใช่ เว็บซุปเปอร์บันเทิงค่ะเว็บก็ได้
อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ช่วงถัดไปจากการเรสเดนนะคะเราจะมีแขกรับเชิญ
อ่า ครับ ใช่ครับ
ที่ต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่ได้รับการเปลี่ยนตัวเลขจากอาจารย์แล้วเขามีการพลิกชีวิตจริงๆมาแชร์ตรงๆหน้าจอสดๆคุณผู้ชมคะว่ามีตัวเลขเนี่ยมีผลต่อเขาเนี่ยอย่างไรต้องบอกว่าวันนี้นะคะคุณต้องอึ้ง
ใช่ ครับ
กับแขกของเราวันนี้จริงๆ
อืม แน่นอนครับแต่ก่อนอื่นเลยตอนนี้มันเบรกแรกอยู่
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
เรามีตัวเลขที่จะเล่นก่อน
เอาที่แบบว่าเบสิกเลยเหมือนเดิมเลขคู่สองตัว
เลขคู่ อ่าไอ้คู่เนี้ยอยู่ในเบอร์โทรของท่านหรือในเอาเบอร์โทรก่อนละกัน
นะคะ ได้ระหว่างนี้ใครที่มี
หรือความหมายก่อนละกันแล้วว่ายังไง
นั่นคือเลขห้าเจ็ดเจ็ดห้าอ่ะหมายถึงอะไรกับเลขคู่นี้ค่ะอาจารย์
ครับ มาถึงอะไรครับอาจารย์ครับ
ต้องอธิบายก่อนว่า
ครับ
ในเบอร์มือถือเนี่ยถ้าเรานับเพียงแค่เลขตัวเดียวนะครับ
นะ ครับ
ค่ะ
เช่น มีเลขเจ็ด
ครับ
นะครับมันจะไม่ส่งผลชัดเจน
อืม
ครับ
แต่ถ้าเลขมันประกบกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับพลังงานที่กระทำระหว่างกันเนี่ยจะส่งผลชัด
อืม
อย่างเช่นกรณีถ้าเกิดในเบอร์มือถือ
อืม ครับ
ค่ะ
จะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้มีเลขห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้า
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับมันจะเกิดพลังดังนี้
คือ
คือ
อารมณ์ที่รุนแรง
โอ
ว้าว
้
การโต้เถียง
อื
ความ
อืม
ม
รู้สึกที่ไม่ยอมแพ้ใคร
อือหือ
ค่ะ
ไอ้ความไม่ยอมแพ้ใครเนี่ยคืออะไรทะเลาะกัน
ทะเลาะกัน
เถียงกับพ่อ
เหมือนใจร้อนด้วยป่ะคะ
อืม
ทะเลาะกับลูก
อาจารย์อ่ะอารมณ์นี้
นะครับ ทะเลาะกับแฟน
ค่ะ
เพื่อนร่วมงานไม่ชอบขี้หน้า
อ
อืม
คือมันเป็นเลขที่ทำให้เราไม่มีเสน่ห์
ืม
อืม
พอไม่มีเสน่ห์อารมณ์เราเสียแล้วเนี่ยส่งผลคือการงานโอกาสลดลงหมด ฉะนั้นนี่อยู่ในกลุ่มเลขที่ใช้แล้วไม่ได้เป็นเงินเป็นทองทำให้แย่
อ๋
อ๋อ
ลง
อ
อืม
connection ไม่ดีทำให้
ครับ
มีปัญหาเรื่องอารมณ์
อืม
ค่ะ
นะครับนี่คือเลขเสียนะ
อืม
อันนี้คือ
ครับ
แก้ได้แก้ได้
เลขเสียถ้า หมายถึงว่าถ้าห้ามาอยู่กับเจ็ดจะกลายเป็นเลข
ห้าเจ็ดหรือเจ็ด
ส่งผล
เสียถูกไหม
ห้า
ส่งผลให้ร้าย
คะส่งให้เลขเสีย
ส่งผลกัน
นั่นนั่นหมายถึงว่าถ้าเจ็ดเนี่ยอยู่โดดๆกับอะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่ส่งผลร้ายเท่ากับอยู่กับอยู่กับเจ็ดเอออยู่กับห้า
มันจะแปลแปลผันไปอีก
อืม
อ๋อ
นี่กรณีว่าเจ็ดกับห้าอยู่ชิดติดกัน
มาอยู่ชิดกัน
อืม
ไม่ใช่ห่างกันนะครับต้องติดกันพลังถึงจะบังเกิด
ค่ะ
อย่างนี้อาจารย์เมื่อเมื่อปากเสียแล้วเนี่ย
อืม
จะเป็นแนวโน้มได้ไหมครับว่ามันทำให้ใจร้อนขึ้นเงี้ยได้ไหมครับ
ร้อนขึ้น
นะ
อืม
แต่ความรู้สึก
มันเหมือนมันส่งผลต่อกัน
มีไหมมีไหม
ไม่มีห้าอยู่คู่กับเจ็ดรู้สึกโอ้โหสบายใจมากเมื่อกี้พอแอบฟังว่าเฮ้ยอาจจะทะเลาะกับแฟน
ไม่ไม่อาจจะอย่างนี้ก็ได้
อ่ะ
อะไรอย่างงี้ไง
อาจ อาจจะอย่างนี้ก็ได้แฟนเรา
อ่ะครับ
อ่ะ
คนรอบตัวเราถ้ามีเลขเนี้ยเฮ้ยทำไมสั่งอะไรแล้วไม่ค่อยฟัง
อืม โอ้โห
เดี๋ยวจะกลับไปลื้อเลยว่าคนรอบข้างดิฉันมีไหมมีห้ากับเจ็ดอยู่ด้วยกันไหมถ้ามี
ดื้อ
ถ้ามี
สั่งเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ปรึกษา
โอ้โห
อ่า
อาจารย์ด่วนๆไม่อยากทะเลาะด้วยอารมณ์นี้เลย
อ่า
อ่า
ครับ
นี่คือห้ากับเจ็ด
อย่างนี้ห้าเจ็ดแล้วถ้าอยู่ในทะเบียนรถอะครับอาจารย์
อยู่ในทะเบียนรถเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะแปลสภาพไปอีก
คนขับใจร้อนไหม
เป็นยังไงครับ
นะครับ
อืม
ใจร้อนไม่ว่าเลขลักษณะนี้เรื่องอุบัติเหตุมีโอกาส
โอ้ my god นั่นไงล่ะ
โอ้
นะครับแต่อาจจะไม่รุนแรงมากเพราะว่าเลขห้าเนี่ยเป็นตัวช่วยแต่เลขเจ็ดเป็นตัวที่แย่
ครับ อ
ตัวหลักใช่
พลังปะทะ
ืม
ไหมอืม
กัน ทีนี้ สิ่งที่พบเจอในทะเบียนรถเนี่ย
ค่ะ
คือเลขเจ็ดเนี่ยถ้าปรากฏอยู่ในรถ
ครับ
รถยังไงก็ต้องมีรอย
อื
จะเล็กจะน้อยจะมากก็ต้องมีรอย
ม ต้องมีรอย
จากเราที่ขับใช่ไหมอาจารย์หรือว่าจากคนที่จะมาขีดเราหรือยังไง
หรือยังไงหรือจอดไว้เฉยๆเดี๋ยวมันก็มีหรือยังไงฮะ
เฉยๆก็มีรอยครับ
ครับ
หรอ
แล้วเวลาเขาไปเคลมทำสีเนี่ย
ไม่มี อ่ะ
ก็ต้องทำใหม่แต่ถ้าเขาปล่อยให้มีรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืม
ก็ปล่อยไปก่อนละ
มันจะไม่มันจะมีรอยเพิ่ม
อ๋
อืมนี่คือแนวโน้ม
อันนี้คือพลังตัวเลข
อนี่คือเจ็ด ที่อยู่กับห้า
อ๋อ
ที่มันจะดึงดูดมาให้เป็นอย่างนี้
ครับผม
แล้วถ้าสมมติเดี๋ยวนะคะแอบถามเพิ่มเติมถ้าบังเอิญคนเขาแบบมีเบิ้ลมาก่อนเช่นมีห้า
อืม
ห้าแล้วค่อยเป็นเจ็ด มันจะส่งผลให้มันรุนแรงขึ้นไหมอาจารย์หรือว่ามันมันจะช่วยให้เบาลงถ้า
เออ
เอ
มันกลายเป็นสามตั่วอะไรอย่างนี้
อ มันก็จะเบาลงเพราะว่าเลขห้าเป็นตัวช่วยตัวที่
ค่ะ
อ๋อ
ช่วยเนี่ยเยอะกว่าตัวที่เสีย
อ่า
แต่มีพลังเป็นอริซึ่งกันและกันอย่างนั้นก็ไม่ส่งผลดีนะครับออกผลร้ายมากกว่าดี
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นเจ็ดห้าเจ็ดห้าครับอาจารย์สักสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเรียกได้ว่าขนาบไว้เลยใช่
เอ่อ
เออขนาบเลยเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้า
ไหม จะล็อกอยู่ไหมอ่
อ่า
มันมันจะมีอย่างนี้ครับคือเลขเวลาถึงมันจะร้ายเนี่ย
า
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นจังหวะนะครับลักษณะสลับกันแบบนี้คลื่น
ครับ
อือฮึ
พลังงานจะมีผลดีขึ้นมากึ่งหนึ่งแต่ก็
อื ม
อืม
ยังร้ายอยู่ดี
ยังร้ายอยู่ดี
นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่มี
ครับ
เปลี่ยนดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะพลิกชีวิตของคุณเนี่ยจากที่อาจจะกำลัง
กำลังจะดีอยู่
เริ่ม มันอาจจะพลิกเป็นแบบโอ้ตายแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้กำลังจะรวยๆอยู่
ใช่
แม่ไปเจอเบอร์มาศูนย์แปดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ด
โอ้ย
มันสวยมากเลยนะ
ตายเลยค่ะคุณ
เปลี่ยนท่านเลยพลิกเลยล่มจมเลยคันนี้
นี่ ขนาดมีแค่คู่เดียวนะนี่ล่อเข้าไปห้าเจ็ด
ฮะ ฮะ
คือ
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ใช่
คือด้านดีมันก็มีนะ
อ๋อ อืม
มักจะอยู่ในคนเก่งแต่คนเก่งเนี่ยจะมีอัตตา
ครับ
ฮะ
ก็เลยทำให้เถียงกันไม่จบสักที
อืม
เด็กนักเรียนบา
อ๋อ
เข้าใจ
งคนเนี่ยถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยเจอเด็กที่มีเลขห้าเจ็ดเฮ้ยทำไมเด็กคนนี้เถียงจัง
ครับ ครับ
อ๋อ
ไปดูเบอร์มือถือเขาโอ้โหห้าเจ็ด
เหมือนเด็กรู้สึกรู้สึกแบบว่าไม่ยอมใช่ไหมอะไร
มันเป็นเลขช่างเถียง ต้องการเหตุผล
อืม
อย่างนี้เออเออมันก็เป็นไปได้
อ่าจะเป็นอย่างนั้น
ยังมีเวลาอยู่ไหม
ม
จะถามอีกนิด
ี
อยากรู้อาจารย์ถ้าเจ็ดห้าไปอยู่ในเขาเรียกว่าเลขที่บ้านนะครับ
เออใช่บ้านเลขที่มันอยู่แค่ไม่กี่
เออ
อ่
ตัวใช่ไหม
สมมติ
าง่ายง่ายมาก
ครับ
ทะเลาะกัน
อ๋อเหรอฮะ
คือบ้านนี้มีแต่คนเก่งไง
อาจารย์
อ๋
แล้วไม่ยอมให้กัน
เออแสดงว่าทุกคนมีอีโก้ทั้งนั้น
อ
คือปัญหาคือว่าจะทำให้เราอาจจะ
เลยถูกไหม
ไม่อยากพักผ่อนในบ้านนี้
อ
เลขที่เป็นศัตรูซึ่งกันและกันเนี่ยผม
ืม
ครับ
แนะนำว่าให้เป็นร้านค้ามากกว่าที่จะเป็นให้ที่นอน
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะครับ
เออเพราะอะไรคะ
คือมันจะนอนไม่หลับ มันจะนอนดึก
อ๋อแต่ว่าทำมาค้าขาย
อ๋อ
มันจะมีการปะทะกัน
ได้
ครับ
คือพลังความวุ่นวายเนี่ยคือการค้าครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นมันต้องเป็นการค้า
ครับ
เข้าใจละคือคนมันต้องมาแบบพลุกพล่านไงถูกไหมเวลาคนมาซื้อของเนี่ยมันต้องมาประมาณว่าเรียกแขกได้ว่างั้นเถอะ
ครับ โอ้ยอย่างนี้ไปไปไปเช่าล็อกนะ ล็อกเจ็ดห้าครับขอล็อกเจ็ดห้าครับ
เอาเลขเจ็ดห้าใช่ไหม เจ็ดห้ากับห้าเจ็ด
จริงๆก็ วุ่นวายแต่ไม่ใช่รวยนะ
เอา
เอา
คือถ้าจะเอารวยมันไม่ใช่เลขนี้นะ
อาจารย์ รวยก็อีกเรื่องหนึ่ง
รวยต้องเป็นเลขอื่นอะไรอย่างงี้คือเอาเอาเป็นว่าคือห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้าเนี่ย
เออ
ครับ
ให้ระมัดระวังเอาไว้เผื่อว่าจากเหตุการณ์ที่มันจะทะเลาะเบาะแว้งวุ่นวายเนี่ย
อ่า ส่งผลให้ขัดแย้งทะเลาะได้
อาจจะมีการแก้ไขให้มันซอฟต์ลงหน่อยได้
ครับผม
ใช่ไหมคะแต่ว่าส่วนเรื่องของการแก้เนี่ยถ้าจะแบบว่าเอาให้มันเบาบางลงมันควรจะหาอะไรมาคั่นแทรกไหมอาจารย์
ครับ อืม ครับ
หรือว่าต้องเปลี่ยนคู่นี้ไปเลย
เอ่อจริงๆคงไม่ใช่การคั่นหรอก
อ่ะ
อืม
นะครับเจ็ดกับห้าเป็นศัตรูกันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องเอาตัวใดตัวหนึ่งให้เบาลง
อ่า
อืมยังไงครับอาจารย์
คือก็เอาพลังเนี่ยไปขวางนะครับ
อืม
ค่ะ
ทีนี้
ครับ
ครูบาอาจารย์เขาใช้แผ่นทอง
ครับ
แต่บางทีใช้สติกเกอร์ก็ได้
อ๋อ
สติ๊กเกอร์เหรอครับ
แปลว่า
คือเราไปปิดเพื่อให้เลขเจ็ดเนี่ยมันบิดเบือน
อ่า
รถคันนี้ไม่ใช่เลขห้าเจ็ดนะจ๊ะเงี้ย
ไม่ใช่ คือแปะไปเลยใช่ไหมอาจารย์
ก็งี้ไงเราเห็นบ่อยมากรถคันนี้สีชมพูรถคันนี้สีเหลืองรถคันนี้ไม่ใช่
อะไรนะ
ผมว่าคันหลังจะด่า
ห้าเจ็ด เราเลขอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยเออ
แปะไปเลยใช่ไหมครับอาจารย์อ่าสมมติเป็น
คือเลขเจ็ดจะขาด
ทะเบียนรถ
อันนี้เคยเห็น
อ่าทำ
เลขเจ็ดมันจะขาด
อืม
เขาเรียกอาจารย์ทำทำให้บาดเจ็บ
ผม อ่าผมไม่ต้องการให้ให้ให้ติดเลขเจ็ดแล้วให้
อ่า
ครับ
ค่ะ
ปิดหมด
ครับ
ต้องการให้แหว่ง
ครับ
พอเจ็ดแหว่งแล้วเนี่ยพลังของเขาขาดกลาง
อื
อืม
เขาก็ทำหน้าที่ทะเลาะกับห้าไม่ได้เยอะ
ม
ครับ
อ๋อ
นี่คือความหมายที่ผมคิด
ลดพลังถูกไหมคะ
นะครับแต่นี้การทดสอบก็คือว่ามันเป็นการแก้เรื่องของสัญลักษณ์เรื่องพลังงานเพราะทุกสัญลักษณ์มีพลังงาน
อืม ค่ะ
และตัวเลขนี่เป็นการอธิบายตัวเลขในเชิงสัญลักษณ์ไม่ใช่คณิตศาสตร์
ครับ
ก็เป็นพลังงานเช่นกัน
ถ้าเป็นคณิตศาสตร์ต้องมาบวกกัน
อ่า
อ่า
ทุกคนชอบบวกกันผมบอกเลยว่าอย่าบวก
ครับ อืม
เพราะผลลัพธ์ไม่เป็นจริง
ให้ดู
อืม
แต่นั่นคือคุณต้องพิสูจน์ก่อนนะครับแล้วค่อยมายอมรับสิ่งที่ผมพูด
เป็นตัวตัวดีกว่า อือฮึ
ครับผม
ผมไม่อยากให้เชื่อเพราะเชื่อเสร็จเดี๋ยวก็ไปเชื่อคนนั้น
อ่า
อ่า
เดี๋ยวก็มาเถียงคนนี้
ครับ
อ่า
แล้วคุณจะเถียงกันทำไมคุณพิสูจน์ได้นี่รายการ
ครับ
ค่ะ
นี้ให้ความรู้ผมตั้งใจให้พิสูจน์
ครับผม ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นแต่ละท่านลองดู
นะครับ
อืม
ว่าคุณมีตัวเลขอยู่ในมือแล้วเนี่ยคุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ อืม
นะคะส่วนเรื่องของ เอส เอ็ม เอส คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะคะ
ใช่ ยังมีเวลาอยู่
สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์นะคะเดี๋ยวเราเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูดวงกันต่อในช่วงหน้ากับตัวเลขนี้สักครู่เดียวค่ะ
ต้องสองศูนย์ศูนย์ครับ ได้ครับได้ครับ